สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะโอ้เพิ่งจะอาบน้ำเสร็จนะคะท่านผู้ชมคะวันนี้นะคะเรามากินชาบูนะคะเนาะ เรามาทานชาบูค่ะตอนนี้ยังไม่ได้เอาเนื้อมานะคะวันนี้เรามีเจ้าภาพใหญ่นะคะเจ้าภาพใหญ่มาเลี้ยงนะคะนี่ก็คือเจ้าภาพนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพิ่งเดินทางมาถึงเหรอคะทักทายท่านผู้ชมหน่อยนิดนึง
สวัสดีค่ะเพิ่งเดินทางมาถึงตอน6:30ค่ะเครื่องลงแล้วก็นั่งรถตรงมายังสุรินทร์
หกโมงเย็นใช่ไหม
6 โมงเช้าค่ะ
โอ้ อ๋อ
คือไม่ได้ไปไหนเลย
ถึงเมืองไทย
ถึงเช้าถึงกรุงเทพ6:30แล้วก็นั่งรถมา4
อ๋อ
ชั่วโมงครึ่งถึงสุรินทร์ค่ะแล้วก็พักนิดหนึ่งก็ไปร้านกาแฟแต่ว่าพอกินกาแฟวันนี้ขมมากค่ะโอ้เหมือนเราไม่ได้พักทั้งวันทั้งคืนแต่ว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตที่เดินทางจากยุโรปมาแล้วไม่พักเลย
อืม แล้ววันนี้มาทำอะไรคะวันนี้
วันนี้ก็ว่าจะมาเลี้ยงดร yasothara เขาเรียนจบ ปริญญาตรีใบที่สองค่ะก็เลยให้คำไว้ว่า จะมาเลี้ยงอาหารเขาเออก็เลยวันนี้ได้โอกาสมาเลี้ยงให้เขาแสดงความยินดีด้วยที่เขาจบใบที่สองแล้วเป็นการลงทุนอันมหาศาลค่ะ <laughs> เรียนเชิญค่ะ
บางคนจะ ค่ะ ค่ะท่านผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราก็เดี๋ยวเรามาดูเมนูเดี๋ยวเราค่อยมาดูเมนูอาหารกันนะคะว่ามีเมนูอาหารอะไรบ้างนะคะท่านผู้ชมคะ
ก็ ไม่อิ่มก็สั่งได้